สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่อง Funny Food อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไปนะครับ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็อย่างโมอีโกนี่ก็มีการแตกหลอดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องสองใบนะครับ ส่วนอโลฮาของเราก็สังเกตได้ว่ามีลูกเกิดมาขึ้นแล้วนะครับ หนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ก็แตกยอดใหม่ตลอดเลยนะครับ ส่วนมูแนนซี่ครับก็มีหลอดใหม่มานะครับ โอ้แบ็ครันเนอร์ของเราก็มีหลอดใหม่ แต่ดูนะครับทุกคน ออดิบด่างมิ้นท์ของเรานะครับ เจอปัญหานะครับ หนอนกินยอดในนะครับ โอ้โห เสียหายหลายแสนเลยนะครับ ตัวนี้ผมเครียดเลยครับ เจอแบบนี้ แต่ตอนนี้กำลังสั่งตัวยานะครับ กำจัดตัวหนอนให้เร็วที่สุดนะครับ รอตัวยามันครับ เดี๋ยวยามาถึงจะอัปเดตการฉีดพ่นให้ดูนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะครับ เสียดายมากเลยครับ ไม่รู้น้องจะรอดหรือเปล่านะครับ เจอยอดแบบนี้ไป เออ ต่อมานะครับ เป็นแบ็คโคลของเรานะครับ โอ้โห อันนี้ ตัวนี้ก็กลางเต็มแล้วนะครับ ใบก็เริ่มจะใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มมันเงาขึ้นมาแล้วครับทุกคน อืม สวยงามครับ สวยงาม หันมาทางนี้นะครับ เรามีการเพิ่มบ่อใหม่นะครับทุกคน อันนี้เป็น Black Magic Guy นะครับทุกคน จะเห็นนะครับ ลวดลายนะครับ จะสวยงามมาก แปลกตามากเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้มาไหลออกมาเลยนะครับ ไหลเป็นมาเบิลเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นมิดไนท์เลยนะครับ โอ้โห สวยงามมาก ใครสนใจไหลเมจิกกายนะครับ สอบถามผมเข้ามาได้ อืม ใบนี้นะครับ เป็นหยาดพิรุณเลยนะ โอ้โห สุดยอด นี่ครับ กำลังเตรียมบ่อนะครับทุกคน อืม โอ้ นู้นเราอุบอิบไว้ก่อนนะครับ สามต้นนู้นเป็นอะไร แล้วเราจะพาไปชมนะครับ ก็กำลังเตรียมบ่อนะครับ หมัก หมักมูลขี้งัวอยู่นะครับ นี่เป็นยูคาตันปรินเซสนะครับ ก็แตกหลอดใหม่มานะครับทุกคน นี่ ตัวนี้นะครับ เป็นไวท์ลาวานะครับ เพิ่งจะสั่งมานะครับทุกคน เราวงใส่ไว้เลย นี่นะครับ โอ้สุดยอดครับ นี่เป็นออดิบด่างขาวของเรานะครับ ก็แตกยอดใหม่มาเหมือนกันนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับทุกคน เคยได้ยินกันไหมครับ ว่านมหาเสน่ห์นะครับ มีป้าใจดีนะครับ ให้มานะครับ เขาบอกว่าเลี้ยงแล้ว ถ้ามีดอกเนี่ย เอาดอกไปพกไปติดตัวนะครับ จะทำให้คนที่เห็นเรานะครับ หลงเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าติดตามรู้จักว่านนี้ก็ไปหากันมาปลูกกันได้นะครับ ได้มีคนนิยมชมชอบเยอะๆนะครับ อืม อันนี้เป็น บอนหวานนะครับทุกคน เป็นโคโลคาเซียชนิดหนึ่งนะครับ คล้ายๆบอนนาไทยนะครับ แต่อันนี้ไม่คันนะครับ กินก้านได้นะครับ อืม นี่ครับน้องงามมาก นี่ครับ สวนโคโลคาเซียน้อยๆของผมนะครับ ก็กำลังจะเติบโตนะครับ อันนี้ครับ พาไปดูครับ rare item ของผมนะครับ นี่ครับโอ้เป็นไว้ลาวานะครับทุกคน เพิ่งจะสั่งมา น้องแบบว่าโทรมมากนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นอยู่นะครับ น้องโทรมมากเลยครับอันนู้นเป็นโม เอ้ย มิโดริซาวนะครับ มิโดริซาวก็น้องก็มาถึงหลายวันแล้วก็ยังไม่ได้ลงปลูกน้องนะครับ มิโดริซาวจะคล้ายๆมือเลมอนลามนะครับ แต่ก้านของน้องจะเป็นสีขาวเขียวนะครับทุกคน ก้าวก้านของน้องจะไม่จะไม่สีแดงขาวเหมือน เอ่อเลมอนลามเกโก้นะครับ อันนี้นะครับทุกคน โอ้โห ฟิโลเรนดอนนะครับ ด่างเหลืองนะครับ ทุกคน ใบนี้สวยมากเลยนะครับทุกคน น้องก็เพิ่งจะมาถึงเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่ได้ลงปลูกน้องเลย ต้นต้นน้องสุดนั่นนะคือ เอ่อ Black Ripper นะครับทุกคน น้องก็เพิ่งมาเหมือนกัน ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นนะครับ ก็แต่เห็นสังเกตเห็นว่าแตกหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ ใส่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงกระถางนะครับทุกคน ตอนนี้ที่แปลกเลยก็คือ ตอนแรกไม่มีหลังคาใช่ไหมทุกคน ผมสร้างหลังคาให้น้องแล้วครับ บังแดดนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ เพราะว่าแดดที่เอ่อบ้านผมเนี่ยแรงมากเลยครับ พางสแลนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน นี่ครับ ที่เห็นเป็นบ่อเยอะๆแบบเนี้ย ผมเอามาจากไหน ผมไม่ได้ซื้อนะครับผม เมื่อก่อนผมเลี้ยงกุ้งเคฟิชนะครับ เลี้ยงเป็นร้อยๆบ่อครับ ตอนนี้ก็เหลือบ่อแบบว่างแบบนี้ครับ เป็นร้อยๆครับทุกคน วันนี้ก็เลยพลิกวิกฤตที่ทุกคน เลิกเลี้ยงเอ่ออาจจะแบบเป็นสัตว์ที่เลี้ยงยังเลี้ยงกันอยู่ แต่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมันแล้วนะครับ ก็คือกุ้งเคฟิช สมัยก่อนนะครับ เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับกำลังดังนะครับ ตอนนั้นผมก็เลี้ยงโอ้โหเป็นเป็นฟาร์มเลย มีบ่อมากมายหลายหลายขนาดนะครับ จนตอนนี้ก็หันตัวมา ปลูกโคโลคาเซียแทนนะครับ จนเขาจะเลิกฮิตกันแล้ว แต่ผมก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ก็เลยมามา หันมาปลูกครับ ขายได้หรือราคาจะลงไปขนาดไหนผมไม่สนใจนะครับ เพราะว่าผมชอบเป็นพิเศษนะครับ ต้นไม้พวกนี้ สังเกตเห็นผมจะปลูกบอนไว้รอบๆเลยครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ บอนบอนสีก็กำลังเพาะเหมือนกัน แต่จะเน้นไปทางโคโลคาเซียมากกว่าครับ นี่ครับ ดูใบของเมจิกกายบ่อนี้นะครับทุกคน สวยมากเลยครับทุกคนนี่ครับ ใบนอกจะเป็นสีม่วงนะครับ แต่ใบข้างในจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ โอ้แปลกมากเลยทุกคน มันมีเสน่ห์มากเลยนะครับ ใบของใบเมจิกกายเนี่ยแบ็กเมจิกกาย เออ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากสวนเล็กๆ เอาไว้ในดวงใจของทุกคนนะครับ ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้เดือนสองเดือนนะครับทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ